มาค่ะอาหารเสร็จแล้วค่ะวันนี้ได้อะไรคะ กินแบบเส้นนิดนึงค่ะผัดหมี่เหลืองค่ะพี่น้องค่ะมา ผัดหมี่เหลืองค่ะมา กองโจโก้เลยค่ะมาแซ่บกับโตโต้เลยนะคะ อาหารแบบวันนี้กินแบบเส้นๆนี่แหละค่ะ มาแซ่บด้วยกันค่ะพี่น้องขามา สวัสดีค่ะพบกับช่องเทยไทยในHollandพาเลาะพากินอีกแล้วนะคะสวัสดีพี่น้องป่องปายสู้กูสุคนเด้อจ้ามาวันนี้กินอะไรคะ ผัดหมี่เหลืองค่ะพี่น้องขามาสวดจานโจโก้ค่ะแซ่บกับโตโต้อีกแล้วนะคะวันนี้กินแบบนี้นะคะ กินแบบเส้นๆนิดนึงนะคะวันนี้นะ กินข้าวบ้างอะไรบ้างผสมผสานกันไปเนาะค่ะ ผัดใส่แฮมใส่ไข่ใส่บรอกโคลีด้วยนะคะ อร่อยอยู่ค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็คงว่าผัดหมี่ซั่วนะคะ อร่อยอยู่ค่ะ มาอัปเดตข่าวสารเรื่อง โรคระบาดทางประเทศเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์นิดหนึ่งนะคะ วันสองวันที่แล้วนายกประกาศออกมาแล้วค่ะ กฎต่างๆก็แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ <coughs> ก็จะมีแต่ ล็อกไอ้เคอร์ฟิวนะคะ ตอนกลางคืนห้ามออกจากบ้านหลัง4 ทุ่มค่ะเขายืดไป1 ชั่วโมงนะคะปกติห้ามออกจากบ้านหลัง3 ทุ่มถ้าไม่จำเป็นถ้าคนไม่ได้ทำงานกลางคืนนะคะ ไม่มีสิทธิ์ออกนอกบ้านทีนี้เขาก็เลยยืดเวลาไป1 ชั่วโมงนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่ ลำบากหรืออึดอัดใจจริงๆก็คือพวกวัยรุ่นนะคะเราก็เข้าใจอยู่นะคะเพราะว่าเราส่วนมากเราก็อยู่ในบ้านอยู่แล้วตอนกลางคืนค่ะเราไม่ได้ออกอยู่แล้ว แต่แฟนโตโต้ก็บอกอยู่ค่ะเขาก็เข้าใจพวกวัยรุ่นเหมือนกันเขาขาดอิสระภาพนะคะขาดความเป็นอิสระเสรีแล้วรัฐบาลก็ประเมินเหมือนกันว่ากลัวเป็นโรคอื่นขึ้นมานะคะจากพวกวัยรุ่นต่างๆนะคะเพราะว่าเขาซึมเศร้าเขา หงอยเหงาอะไรต่างๆนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่นอกบ้านเหมือนทางบ้านเราทางเมืองไทยนะคะเพราะอากาศมันก็หนาวกลางวันก็อยู่แต่ในบ้านกันซะส่วนมากถ้าไม่ไปทำงานหรือไม่ไป เรียนหนังสือนะคะ เขาก็เลยประเมินออกมาก็แต่เขาก็ยืดเวลาได้แค่1 ชั่วโมงค่ะเพราะว่าโรคระบาดจำนวนคนติดอะไรมันก็ไม่ได้ลดลงไอ้ มากมายนะคะเขาก็ประเมินกันไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็ขอความร่วมมือทุกคนจากนี้ไปถึงกลาง เดือนพฤษภาคม เขาไม่อยากให้ออกไปเที่ยวต่างประเทศนะคะยุโรปก็คือไม่ได้บินไปเที่ยวหากันได้นะคะเขาอยากให้อยู่แต่ประเทศตัวเองก่อน แล้วก็ประเทศหลากหลายประเทศก็ไม่ได้ว่าต้อนรับกันนะคะเขาก็กลัวโรคระบาดกลัวทางนี้นำไปทางนู้นกลัวทางนู้นนำมาทางนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ ฟังกันไปเรื่อยๆค่ะ ตามที่เขาประกาศมานี่แหละค่ะก็เลยอัปเดตให้กันฟังนิดนึงกฎต่างๆเรื่องร้านอาหารคาเฟ่ต่างๆก็ยังไม่ได้เปิดนะคะก็ยังเหมือนเดิมค่ะสั่งได้ไปรับเองหน้าร้านหรือว่าให้ร้านเข้ามาส่งยังได้อยู่ค่ะ ก็รอไปอีกนะคะอีกระยะหนึ่งก่อนค่ะ เห็นบางประเทศก็ล็อกดาวน์เพิ่มตรงนู้นตรงนี้นะคะพี่น้องคะ สู้กันต่อไปอดทนกันต่อไปอยากกลับเมืองไทยก็อยากกลับกันทุกคนนะคะหลากหลายคนเพื่อนๆพี่ๆทุกคน FC เก่า FC ใหม่ ก็อยากกลับเมืองไทยกันโตโต้ก็อยากกลับก็มีแต่ลุ้นลุ้นลุ้นกันไปนะคะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเปิดเร็วไวทีเถอะเลยกลางปีให้มันคงที่หน่อยนึงแล้วก็ให้ได้เร่งฉีดยาวัคซีนกันเร็วๆเนาะค่ะ ถึงจะจ่ายเงินเยียวยาขนาดไหนเงินถุงเงินถังกันขนาดไหนประเทศไหนก็เศรษฐกิจมันก็พังไปตามๆกัน มันก็จ่ายกันไม่หวาดไม่ไหวนะคะทุกหย่อมย่านะคะ สำหรับเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์ทุกคนก็ขอขอบพระคุณมากนะคะ FC เก่า FC ใหม่ค่ะ ถ้าเพื่อนใหม่ตัวกับไปช้าหน่อยก็มาทวงได้เลยนะคะหรือว่าขออภัยด้วยแล้วกันเนาะค่ะเพราะว่างานหน้าบ้านหลังบ้านหลากหลายอย่างทั้งงานประจำงาน หลายสิ่งหลายอย่างค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เฝ้าอยู่กับช่องพี่ยูทั้งวี่ทั้งวันเนาะค่ะ หลากหลายอย่างค่ะ ช้าหน่อยอะไรหน่อยเราก็เข้าใจกันให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะค่ะ เพราะว่าแต่ละคนก็ไม่ได้ทำงานหน้าเดียว หลากหลายอย่างต้องทำงานประจำก็ต้องเฮ็ดนะคะต้องทำกันงานลาดก็เอางานอะไรก็ต้องทำผสมประสานกันไป สำหรับน้องใหม่ก็เรียนรู้กันไปสู้กันไปนะคะ ไปหาดูช่องพี่ๆช่องใหญ่ๆเขาด้วยไปฟังเอาความรู้ต่างๆค่ะมาปรับปรุงช่องตัวเองไปอะไรไป เดี๋ยวก็เปี้ยงก็ป้างขึ้นมาค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขยันลงคลิปกันนะคะ อย่าไปคำนึงถึงว่าจะมีคนดูไม่มีคนดูเราลงไปก่อนค่ะพี่ยูเขาชอบแบบนั้นนะคะให้เราสังคมนะคะ คนออกหาเพื่อนก็ลงคลิปสั้นเยอะๆแล้วกันนะคะจะได้เพื่อนค่ะ คนหาเวลาก็ลงคลิปยาวๆหน่อยหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ